ถึงเวลาวาระวันเกษียณ การหมุนเวียนเปลี่ยนตอนย้อนคิดถึง วิชาการขอนแก่นวิทย์จิตคะนึง ด้วยลึกซึ้งสายสัมพันธ์ยังมั่นคง
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานหนักช่างสมนาม
ครูนิวัฒน์วิชาการเชี่ยวชาญยิ่ง งานทุกสิ่งริเริ่มดังประสงค์ พัฒนาวิชาการให้มั่นคง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิเสื่อมคลาย คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิหนีหาย เอื้ออาทรสอนศิษย์ทั้งหญิงชาย ความมุ่งหมายสถิตไว้มิลืมเลือน
ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน
ครูกิติพลผู้เก่งกาจปราดเปรื่องยิ่ง
แต่พรุ่งนี้
งานทุกสิ่งสำเร็จได้หาใครเหมือน
เส้นทางที่เคยร่วมเดิน
ตารางสอนท่านจัดให้ไม่แชเชือน
สุขทุกข์เคยร่วมเผชิ ญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า
เป็นหลักเรือนวิชาการมานานวัน
ตำแหน่งหน้าที
งานชุมนุ่มก่อเกิดกำเนิดผล
ทุกอย่างที่ผ่านมา
อุทิศตนผลงานเด่นเน้นสร้างสรรค์
ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน
สอนสังคมนำทางศิษย์เป็นสำคัญ
คนเก่าจากไป
ความดีมั่นตราตรึงไว้ในเกียรติภูมิ
ในวัยวันต้องเกษียณ เพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี
ครูเฉลิมชัยเปรื่องปราดศาสตร์การสอน กับการกลอนเชี่ยวชาญการศึกษา สร้างคนดีสร้างคนเก่งมีปัญญา เลื่องลือค่างานนักเรียนพระราชทาน อุทิศตนงานฝึกสอนนักศึกษา พัฒนาให้ผู้เรียนเพียรกล่าวขาน เป็นแบบอย่างสร้างศิษย์ให้รู้งาน เวลาผ่านเกียรติก้องขจรไกล
ป .6 ตกซ้ำหลายปี ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้นเขียวทุกครั้งที่โดนไม้เรียวรู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลังแล้วทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู
ครูวรรณภางานแนะแนวแพรวเพลิดพิศ แนะนำศิษย์ทั่วทิศประสิทธิ์ผล เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล อุทิศตนราชการเนิ่นนานมา เกียรติประวัติหน้าที่ครูชูศรีศักดิ์ ด้วยความรักด้านงานการศึกษา แนะแนวศิษย์ทุกคนด้วยเมตตา ทรงคุณค่าครูดีในดวงใจ
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ เพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
ครูกฤษณาด้านภาษาเชี่ยวชาญนัก เป็นที่รักคนยกย่องซ้องสรรเสริญ ครูผู้สอนศิษย์ให้ดีมิหมางเมิน มุ่งดำเนินงานสอนด้วยหัวใจ
ชั่วดิน
มีเมตตาต่อศิษย์
ไม่เสื่อมคลายใจรัก
จิตเกื้อหนุน คอยการุณศิษย์มั่นมิหวั่นไหว พัฒนากลุ่มสาระให้ก้าวไกล ความจริงใจแจ่มประจักษ์ในหลักการ
จิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป
ขอนบน้อมกตัญญุตาคารวะ อัญเชิญพระไตรรัตน์ขจัดป้อง เกษมสุขเกษียณงามตามครรลอง ท่านทั้งผองให้ชื่นบานสราญใจ อีกทั้งทุกข์โรคภัยให้คลายสูญ ชีพจรูญพูนสง่าน่าเลื่อมใส เกษียณสุขอย่างเกษมอิ่มเอมใจ คิดสิ่งใดประสงค์ได้ดังใจเทอญ